Rage gonna need a spark to ignite. My songs know what you did in the dark. So light 'em up, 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 light 'em up, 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 light 'em up, up, up. I'm on fire. Light 'em up, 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 light 'em up, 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 light 'em up, up, up. I'm on fire.
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอเคนะฮะวันนี้ก็พากย์สดนะครับ เนื่องจากว่าคลิปเสียงมีปัญหานะฮะ ก็เลยต้องมาพากย์ใหม่กันเลยนะครับ ก็มาพากย์สดกันในโปรแกรมเลยเนาะ โอเค วันนี้ก็จะมาสอนลง map ของ แสงอุษานะ เป็นเมืองของแสงอุษานะครับ อืม ก็เดี๋ยวมีอยู่สองไฟล์นะฮะ ก็คือเอ่อ อี เอ็ม ดี ทำให้ภาพสวยนะครับสำหรับใครคอมที่ไม่แรงนะฮะ ไม่ต้องลงดีกว่านะครับ โอเคนะ ก็ก่อนอื่นเข้าไปที่เอ่อ map เลยนะครับ เมื่อไหร่มันจะได้เข้าเนี่ย <laughs> ผมภาคสดนะฮะ อืม เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน รอผมที่อัดคลิปไว้ก่อนลงนะ อ่า ตอนนี้ผมก็คงจะบ่นอะไรไปนะ ก็สำหรับใครที่งงนะฮะ ว่าเฮ้ย อะไรเนี่ย ก็ไปดูคลิปสอนพื้นฐานก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะงงกันใหญ่นะฮะ มาถามนู่นถามนี่เดี๋ยวไม่รู้เรื่องกันอีกนะ นี่ครับก่อนอื่นคนก็ต้องมี Creo นะฮะ Creo คืออะไรก็ไปดูกันนะฮะ ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ แล้วก็โปรแกรมมหัศจรรย์อันนี้นะฮะ โอเค <laughs> โปรแกรมมหัศจรรย์เนาะ โอเคเข้าไปที่ map นะครับ อืม มีอยู่ทั้งหมดสองไฟล์นะครับ ไฟล์ที่สามเป็นไฟล์รูปนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นไฟล์รูปนะ โอเคครับไปที่ Data ครับผม ไปที่ Data ไปที่ map นะฮะ อืม ไปที่ map เหมือนกัน แล้วก็ไปที่ เอส เอฟ นะฮะ แล้วก็ตามมันเลยนะครับ นี่มันอยู่ไฟล์เดียวพอดีเลย Copy ไปเลย Copy แล้วก็วางลงไปนะฮะ ภาพอาจจะขาดขาดง่ายๆ หายหายๆนะ เพราะดีว่าผม ผมเสือกอัดแบบหกสิบ frame rate ไง เออ ภาพเลยมันเร็วไปฮะ โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ไปที่ Gta สาม นะครับ โดยโปรแกรมมหัศจรรย์ของเรานะครับ กด Open นะครับ น้องๆคงจะทำเป็นแล้วนะฮะ <laughs> ไม่ต้องดูพี่สอนก็ได้นะครับ ก็กดที่ลูกศรตรงนั้นนะ นี่ครับ เหมือนมันจะแหลกๆนะฮะ นี่นะแล้วก็ก๊อปทั้งหมดนั้นลงไปนะครับ กด Open เลยนะฮะ แค่นี้เสร็จเลยนะครับ แต่ภาพมันแหลกๆนะ โอเคนะครับ นี่ คือ Copy ไปเลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะฮะ <laughs> ที่ภาพมันแหลกนะครับ มันจะค้างบางเนี่ย <laughs> โอเค แค่นี้เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปลง อี เอ็ม ดี อะไรต่างๆนะครับ เอ่อ อันนี้นี่สอนลง อี เอ็ม ดี นะ มีก๊อปไปนะ เข้าที่ Data อะไรแบบนี้ โอเค ผมขอตัดเลยแล้วกันนะครับ อี เอ็ม ดี ลงกันเป็นแน่นอนฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันใน เอ่อ Gta แล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็เอา ซี เจ มาวิ่งบ้างดีกว่านะครับ ก็เห็นตัวหื่นมาเยอะแล้วฮะ ตอนนี้ผมก็ลง อี เอ็ม ดี นะ ก็วิ่งท่าวิ่งของ Naruto อุ้ยตัด นี่กระโดดกลับหลังแม่งก็เป็นท่าวิ่งของ Naruto เวอร์ชันสองนะครับก็จะออกมาเร็วๆนี้นะฮะไปตามชมกันเลยทีเดียวนะครับโอเควิ่งสมจริงเปล่านะ เดี๋ยวง้อ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าจุดที่ มีมีเหนื่อยด้วยมีเหนื่อย <laughs> จุดที่วาง เมืองของ แสงอุษาอยู่ตรงไหนครับนี่อยู่เมืองเมืองนี้นะฮะเมือง เอส เอฟ นะครับ นี่อยู่แถวๆท่าเรือตรงนี้นะครับ นี่นะฮะโอเคผมขอ warp มาตรงนี้เลยละกัน นะฮะผมลง mod warp มาแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับมาถึงก็เจอเลยโอ้โห เดี๋ยวเงาะนะฮะนี่เยอะเลยหนูตรงนู้นด้วย คือผมลืมลงเอ่อ mod mod อะไรนะ mod ที่บินได้นะครับสำหรับใครที่มี mod ที่บินได้ก็สามารถขึ้นไปยืน ขึ้นไปอะไรบนนู้นได้ครับนี่โอ้โห เทพซ่าโซดาสิงกันเลยทีเดียว ตึกนี้แม่งบังเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่านะไม่เหนื่อยวะ มีหอบเลย มีพักนะมีพัก <laughs> มันจะพักทำไมหลายรอบไปสัตว์โอ้โหมีคอ ขอยืมรถหน่อย เดี๋ยวพ้นนี่ลงมาอีกถอยหลอด ซีเจโหดนะเว้ยไปไปดูกันดีกว่าครับผม นี่เดี๋ยวเราไปตรงนู้น โอ้แมปโหลดไม่ทันกันเลยทีเดียวนะ ไปเราไปดูกันดีกว่า ผมก็ไม่เคย cast Gta บ้างเลยเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อย cast Gta กันดีกว่าถ้ามีคนอยากดูนะถ้าอยากดูก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากดูผม cast Gta นะครับในเวอร์ชัน mod ของผมนั่นเองนะฮะ ผมมาเล่นให้ดูนะครับโอ้ยเอ้ยตำรวจเออโทษทีครับ ผมตัดหน้าเองครับขี่รถไม่ดีนะครับแล้วไป ขึ้นไปโอ้โหมันขึ้นไม่รอดเลยเนี่ยอือหือนี่ฮะอือหือ ถอยหลอดถอยหลอดเออ นี่โอ้โหเลี้ยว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  โอ้เยอะเลยนะครับเป็นเมืองทั้งเมืองเลยนะแต่ว่าเอาเอามาแปะไว้ <laughs> เหมือนเหมือนก็เอามาแปะไว้บน เมืองนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ นี่ผมก็เสียดายนะไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่วิ่งแม่งโคตรเท่เลย ใครอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมแจกเองเดี๋ยวผมแจกให้แน่นอนนะครับ อ่า นี่ครับ ทั้งเมืองนะเกือบทั้งเมืองเลยนะครับก็จะเป็นเมืองนู่นฮะตรงนั้นก็มีนะครับ หลายคนถามว่าทำไมเป็นขาวๆแบบนั้นครับก็ มันมีปรับนี่ฮะ option นะครับ มาตรงนี้นะฮะคลิกตรงนี้นะครับนี่มันมีแบบปรับระดับสายตานะว่าเรา ต้องการมองเห็นไกลแค่ไหนใกล้แค่ไหนนะฮะ เราสามารถปรับได้ตรงนั้นนะครับซึ่งผมก็ปรับสุดมันก็ได้แค่นี้แหละฮะ นี่ครับ มีเยอะเลยนะครับมันจะรีบเหนื่อยไปนะเนี่ย เออ ก็จะมีป้ายพวกแสงอุตสาอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วรถใครไปจอดตรงนั้นรถกูหรือเปล่าไม่รู้ ขึ้นไปดูซิ นี่นะครับโน่นมีป้ายด้วยนะ นี่ นะเข้าไปดูอีก ก็อยากให้ทัวร์กันเองนะฮะ ไม่นะ อยากสปอยมาก อยากให้ไปเที่ยวกันเองมากกว่า โอเคนะครับ นี่เยอะเลย โอเคนะ อาจจะสั้นไปหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับ Mod หน้านะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นพวกท่าวิ่งในนี้แหละฮะ นะฮะ ก็อาจจะมีสอนลง Mod อะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ก็ โอ้โหตรงนั้นสวยสวยวิวสวย <laughs> ไปดูไปดู เยโด โอเคนะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับ ก็อย่าลืมโหลด โหลดไปด้วยนะครับ โหลดไปแล้วก็กดไลค์นะฮะ ถ้าชอบก็กด subscribe นะครับ โอเคนะครับ ก็ติดตามคลิปผมต่อไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับเจาะ วิ่งล้ม นี่ ไปหาไหม ไม่ นี่ อุ้ย วิ่งวิ่งเท่ปะล่ะ ฮะ ดูท่าต่อย ดูท่าต่อย นี่ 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 โอ้โห บินเลยสัตว์ <laughs> บินเลยสัตว์ ฮะ ผลัก ผลัก นี่ ต่อย ต่อย หาอะไรลุง ลุงไปออกอะไรครับ นี่ นี่แน่ นี่รอ โอ้ย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว บ๊ายบายครับผม แย่แค่